ว่ามาเธอมีอะไรจ๊ะ อันนี้ไม่ได้สื่อใช่ไหม แค่มาบวชเฉยๆ ดังๆ
ถ้ายังไม่ได้สื่ออะตัวหนูอะหนูอยากรู้ว่าครูบาอาจารย์ที่แนะนำให้หนูมาที่ท่านให้หนูมาน่ะ
อะไรนะ
ครูบาอาจารย์ที่แนะนำให้มา
ครูบาอาจารย์เธอเป็นพระเป็น
หนูไม่แน่ใจว่าองค์ไหนที่ท่านสื่อให้หนูมา
เธอมีเทพอยู่ในตัวเหรอ
ใช่แต่ว่าหนูอยากมั่นใจในตัวเองว่าหนูไม่ได้คิดไปเองอะค่ะ
อันนั้นนะเสียบเข้าไปในใกล้ๆป้ายเนี่ยเดี๋ยววางไว้ก่อน เธอเป็นคนจังหวัดอะไร เสียบไปที่ป้ายสีเหลือง หนีบหนีบหนีบไม่ใช่
นีบนีบนีบ
ยัง
นีบนีบ
ยังไงคะ
โอเค
หนูเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์
ค่ะแต่ว่าหนูอาศัยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีพัทยา
เธอก็ย้ายไปอยู่ชลบุรี
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วเธอมีเทพองค์ไหนที่อยู่กับเธอ
หนูไม่แน่ใจแต่ว่าหนูก็มีทั้งปู่พญานาคแล้วก็ ปู่เวทหนูก็
ปู่เวทก็เคยเข้ามาเกี่ยวข้อง
<laughs> คือทุกพระองค์เหมือนผ่านมาสร้างบารมีใช่
ได้หมดเลยเป็นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เพิ่งเหมือน
เด็กหรือว่าโตแล้ว
ไม่เจ้าค่ะช่วงหลังโควิดหนูเริ่มเพิ่งปฏิบัติธรรมแล้ว
ฮะ 3-4 ปีนี่เหรออ๋อ
ใช่ค่ะเจ้าค่ะพอเริ่มปฏิบัติธรรมก็เริ่มแรกเลยคือปู่
เธอปฏิบัติธรรมที่ไหน
หนูช่วงนั้นหนูไปปฏิบัติที่วัดเขาสมโพธิจังหวัดลพบุรี
เขาสมโพธิเหรออ๋อแล้วไงมันก็มีวิญญาณเข้ามาอยู่ในตัวเธอ
เจ้าค่ะ ใช่ก็ตอนแรกก็เหมือนปู่พญานาคเป็นผู้มาเปิดให้เห็นวิบากกรรมให้หนูปฏิบัติ
ไม่พญานาคนี่เป็นคนหรือว่าเป็นมาในนิมิต
เป็น <laughs> เป็น
หรือเป็นร่างทรง
คือผ่านที่ตัวหนูเองคือ
ผ่านที่ตัวครับ
คือไม่ได้ไปผ่านคนนู้นคนนี้เพื่อจะบอกเข้ามาในตัวเลยแล้วบอกเราเป็นพญานาค่นะ
ปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่เจ้าค่ะ ผ่านที่ตัวหนูเองเลยแล้วทานก็บอกว่าเราเป็นลูกหลานแล้วท่านมาเพื่อบอกกล่าวให้เราสร้างบารมี
ให้ทั้งบารมี
ให้ปู่อนันตนาคราชเจ้าค่ะ
ปู่อนันตนาคราช
องค์ที่มาบอกกล่าวองค์แรก
ก่อนหน้านั้นน่ะเธอมีความผูกพันกับเขาป่ะ
หนูไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนเลย
เขาไม่เคยรู้เรื่องเลยเหรอ
<laughs> หนูไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อน หนูก็เป็นใช้ชีวิต ปกติ
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเทพเรื่องเจ้าเรื่องไหว้เรื่องร่างทรงอะไรไม่เอาเลย
ไม่เคยรู้มาก่อน นะคะจนเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วมีอาการกับตัวเองก็เลยไปพอยิ่งปฏิบัติธรรมไป คือปู่ก็เริ่ม
มันก็วูบว่าบเอง
ใช่เจ้าค่ะคือมีอาการเหมือนออกท่าทางออกอะไรซึ่งพระอาจารย์ที่
อ๋อเป็นหญิงเป็นชาย
ก็ตอนที่มาก็คือเป็นปู่เลยปู่ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเลยเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วเข้ามานานนะว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงที่อยู่กับเธอ
คือตอนที่มา จะมาที่นั่นเขาเป็นปฏิบัติธรรมธรรมะเปิดโลกเวลาปฏิบัติ ก็คือจะเป็นช่วงเวลาประมาณ20-30 นาทีคือจะมาคือพอเรานั่งสมาธิคือท่านก็จะมาสื่อใช่เจ้าค่ะ
เขาก็จะมาเลย แล้วจนกระทั่งเรานั่งจบแล้วเขาก็ไป
ใช่เจ้าค่ะก็จะมีเวลา
ขณะที่เรานั่งเนี่ยเขาก็มาแสดงอาการอะไร
ครั้งแรกก็คือเหมือนออกอาการทำไม้ทำมือแล้วก็หัวเราะแล้วก็ ทำท่าทำตอนแรกคือหนูยังไม่ได้เปิดวาจาก็คือมาท่าทางทำท่าอะไรของก็ไม่รู้
เหรอ
ก็หนูก็เพิ่งเป็นหนูก็ไม่รู้แล้วหลังจากนั้นก็มีพระอาจารย์ที่คุมการปฏิบัติ เหมือนท่านสื่อสารให้พระอาจารย์อ่ะเปิดวาจาให้หลังจากนั้นก็เริ่มพูดเป็นภาษามนุษย์ได้
อืม เหรอ
ก็เลย ท่านก็เลยพูดออกมาจากตัวหนูนี่แหละ ท่านก็มาบอกว่าเราเป็นลูกหลานให้เราปฏิบัติ
เราไปลูกหลานปฏิบัติ
ใช่เจ้าค่ะแล้วก็หลังจากที่ท่านเปิดให้ก็เริ่มมีเจ้ากรรมนายเวรมาทวงนั่นทวงนี่แล้วก็หนูก็
มีวิญญาณเข้ามาเยอะแยะเลยใช่ไหมหลังจากนั้น
ใช่เจ้าค่ะ แม้กระทั่งญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วก็มาผ่าน
วิญญาณดีไม่ดีมาหมด
วิญญาณที่ตายไป
มา
เข้าใจดีไม่ดีมาหมด
เป็นญาติ
ไม่ดีก็น่าจะมีมาด้วยเจ้าค่ะ
เช่นผีก็มาเทวดาก็
เพราะว่าเหมือนเป็นร่างผ่าน
เป็นญาติ
มา คนธรรมดาก็มามากันหมด
ใช่ ใช่เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะญาติที่ตายไป
เจ้าค่ะ
จะมาเยอะเลย
มาเยอะมากเจ้าค่ะ
มาแล้วเข้ามาขอเลยเถอะ
ก็ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็มาทวงว่าเราไปทำนั่นทำนี่เขาไว้แล้วเราก็เหมือนได้ ขอขมาอโหสิกรรมแล้วก็แผ่บุญให้เขา
แล้วเห็นหน้าเห็นตาเลยว่าในจิตอ่ะ
คือมาเป็นคือเราจะพูดออกมาของเราเองนะเจ้าค่ะ เป็นเหมือน
แล้วก็ญาติก็มา
ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่หนูยังเด็กๆหนูแต่หนูรู้ชื่อ
ยังไม่เกิดยังไม่เห็นก็เขาก็มาแล้ว
ใช่ ท่านมาแล้วรู้แล้วท่านพูดเรื่องราว
ม
ได้ถูกแบบว่าหนูก็ไม่เคยรู้ประวัติเขาแต่
ันตรงกับชีวิตในบ้านเธอเหรอ
ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะแม้กระทั่งน้องชายที่ตายไปตั้งแต่30 ปีคือคลอดแล้วตายเลย เขาพูดทุกอย่างออกมาให้หนูรู้เสร็จหนูก็ไปถามพ่อว่าจริงไหมแบบนี้แบบนี้คือมันก็จริงตามที่เขาพูดหมดตรงหมดเลยเจ้าค่ะ
ตรงหมดเหรอ แล้วก็เลยถือว่าโอเค
ก็เลย
น่าจะเป็นของจริง
ก็ไม่แน่ใจค่ะหลังจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเหมือนสื่อสารเหมือนไปแต่ละสถานที่เหมือนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องก็จะ
วูบวูบวาบวาบ
วูบวูบวาบมีอาการแต่ หนูไม่แน่ใจว่าสิ่งที่หนูเป็นเนี่ย
แล้วเนี่ยมานี่วูบวูบวาบว่ะ
จริงหรือเปล่า ก็เหมือนปู่บอกว่าให้หนูอะ ไปปฏิบัติธรรมให้ครบ7 วันแล้วค่อยถึงมาที่นี่เจ้าค่ะ
ไปที่อื่นมาก่อนเหรอ
ใช่ท่านให้หนูไป
เธอไปที่ไหนมาตลอดมา
วัดอัมพวันมาเจ้าค่ะ
ไป7 วันมาแล้ว
น่าจะเกิน7 วัน 10 วันเจ้าค่ะ
ไปอยู่10 วันเจ้าค่ะ
ไปอยู่10 กว่าวัน
เข้าคอร์ส <laughs> ก็เลยนานหน่อย
ครั้งก่อน10 กว่าวัน
10 วันแล้วก็เลย
แล้วก็เลยโวกกลับมาที่นี่
เมื่อวาน เจ้าค่ะ
เขาบอกเลยบอกว่า
เขาบอกว่าให้ต้องไปอย่างน้อย7 วัน
ไปทำที่อื่นให้ได้7 วันก่อน
ใช่ท่านบอกว่าถ้าจะมาที่ต้องมีบุญมีบารมีมาถึงจะมาที่กับหลวงพ่อได้
เขาพูดเองเลยเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
ปู่พญานา
ก็ข้างใน <laughs> แต่ที่มาบอกหนูไม่รู้ว่าองค์ใดที่บอก
คราช เธอรู้จักที่นี่ได้ไง
มีญาติธรรมที่รู้จักกันที่ไปปฏิบัติ <coughs> เขาแนะนำเพราะว่าเขามาทำเรื่องกุมารใช่เจ้าค่ะเขาแก้แล้วเขาบอกว่าเขาดีขึ้นเยอะแล้วเขาก็แนะนำให้หนูมา
เขาเคยมาปฏิบัติที่นี่ แล้วเขาแนะนำเธอ
ใช่เจ้าค่ะ
รู้จักกันก็แนะนำเธอ
ใช่เจ้าค่ะ
บอกถ้าจะมาที่นี่ดิ เรื่องไง
ใช่เจ้าค่ะ
เขาบอกเขามาที่นี่แล้ว
เขามา <laughs> ปฏิบัติแล้วเขาแก้ของเขาไปแล้ว
เหรอ
เรื่องกุมารเรื่องเด็กเพราะว่าหนูก็มีกุมารเหมือนกัน
เธอก็มีอะไรนะ
หนูมีกุมารเหมือนกันแล้วหนูก็มีเหมือน
มีกุมารเหมือนกัน
เธอเลี้ยงไว้กี่องค์
หนูมีสองเจ้าค่ะ
สองเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วชีวิตเธอโอเคป่ะ
หนูตอนนี้หนู ก็ไม่รู้ว่าโอเคไหมแต่ว่าหนูมีความทุกข์ใจเรื่อง
ไม่เงินทองมีเปล่า
ก็มีอยู่เจ้าค่ะแต่ว่า
ความรักดีเปล่า
ความรักหนูยังไม่ได้มีครอบ คือหนูเคยแต่งงานมีลูกแต่ว่าหนู
แยกกันไป
หย่าร้างเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครมาเป็นคู่ครองใหม่
ยังเจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่ได้สนใจ
ไม่ใช่ว่าไม่สนใจแต่ก็
สนใจแต่มันไม่ได้สมหวัง
คือ หลังๆก่อนหน้านั้นคืออยู่ในวัดตลอดคือปฏิบัติธรรม
คนนั้นเหรอที่คบไปคบมาเขาอยู่วัดเลย
<laughs> ไม่ หนูนะเจ้าค่ะ
เขาก็ดีแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขาจะไปพระนิพพานแล้ว
อ๋อไม่ใช่เจ้าค่ะถ้าพ่อของลูกคือเลิกกันไปเป็น10 ปีแล้วก็ไม่ได้ยุ่งกันอีกก็ไม่ได้เจอกันเลยเจ้า
คือพูดง่ายเรื่องความรักเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรนักหนา
สนใจอยู่เจ้าค่ะแต่มันยัง
สนใจเหรอ
<laughs> ก็ยังแบบว่าตอนนี้คืออยากจะ ก็อยากจะมีคนที่
แต่ว่า ข้างในเขาบอกว่า ให้เธอมาบำเพ็ญหรือให้เธอมาเป็นมนุษย์
ใช่เจ้าค่ะข้างในบอกว่าชาตินี้ต้องช่วยเหลือมนุษย์ต้อง
ให้มาบำเพ็ญเธอก็มีไปคิดเรื่องครอบครัวทำไมอีกอะ ซวยเลยงานเนี้ย
<laughs> ก็หนูก็อยาก
เหมือนชาวบ้าน เขาเธอไปสัญญาเขาว่า ข้าพเจ้าจะมาเกิดบนโลกนี้จะบำเพ็ญจะไม่เอาอะไรแล้วแล้วเธอจะไปหาเรื่องใส่หัวทำไม
ก็หนูเห็น
ไม่แน่ใจ
คนอื่นก็หนูไม่แน่ใจในตัวเองเจ้าค่ะหนูอยาก
โอเค
แบบ
เรื่องการเงินโอเค
ก็ถือว่ายังได้อยู่เจ้าค่ะยังไม่
ยังพอมีกินมีใช้อยู่
ยังพอมีกินไม่ใช่ยังไม่ได้
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรสุขภาพก็โอเค
ก็ <coughs> ทุกข์ใจเรื่องลูกเจ้าค่ะลูกดื้อ
อะไรนะ
ทุกข์ใจเรื่องลูกครับหลวงพ่อ
ลูกดื้อเจ้าค่ะ
ไม่ดูลูกเธอดื้อเหรอ
ดื้อมากเจ้าค่ะลูกชาย
เธอก็มีเรื่องเด็กด้วยใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เธอยังไม่แก้ให้เด็กใช่ไหม
หนูเพิ่งรู้จักที่นี่แล้วเพิ่งจะได้ เห็น
อะไร
เธอก็ต้องมาสื่อ
จะแก่ไหม
คือถ้าคือหนูยังไม่ได้มีเวลาปฏิบัติเพราะลูกหนูจะเปิดเทอมแล้วเจ้าค่ะ
อีกกี่เดือนถึงจะมีเวลาปฏิบัติ
ก็ลองรอปิดเทอมอีกทีหนึ่งเจ้าค่ะ
ปีเทอมก็ต้องเป็นตุลาเหรอ
ไม่น่าจะเด็กปิดเทอม
เธอมีเด็กกี่คน
กุมาร องค์ที่ติดตามอ่ะ เหมือนเขาบอกหนูว่าปู่อ่ะส่งเขามาดูแลหนู
งั้นเธอก็ไม่เอาว่า
แต่ว่ากุมารอีกกุมารหนึ่งคือเป็นลูกอดีตชาติที่ติดตามหนูมาจากอดีตชาติเพราะว่าหนูไปปฏิบัติธรรมแล้วนี้เขาตามหนูมา
เขาจะไปด้วย เธอสัมผัสได้เลย
เขามาบอกว่าเขาเป็นลูกแต่อดีตชาติของหนู
แล้วเธออยากให้เขาไปเกิดหรือเธออยากให้เขาอยู่กับเธอไปต่อไป
ก็หนูอยากให้ผ่านแม่วันแหละหนูไม่รู้ว่าเขาอยากจะไปเกิดหรือเขาอยากจะอยู่เพราะว่าเขาเคยบอกว่าเขาอยากจะมาเกิดเป็นลูกหนูแต่ว่า
เขาอยากมาเกิดเป็นลูกเธอจริงๆจังๆอีกทีนึงเหรอ
ใช่เขาเคยบอกอย่างนั้นเลยซึ่งเขาบอกว่าเขารอคอยพ่อซึ่งเป็นพ่อของลูกที่เลิกกันไปเขาบอกเขาจะให้พ่อเขากลับมาแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะหนูก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่า หนูตัดสินใจ
เรื่องเนี้ย มันมีเรื่องเด็กแต่ว่าเด็กคนเดียวใช่ไหม หรือเด็กไม่แน่
ที่เป็นลูกในอดีตคือจริงๆคือมัน
ลูกอ่ะ ไม่เอาเฉพาะชาตินี้อดีตไม่เอา
คือ ที่ปัจจุบันหนูไม่เคยทำแท้ง
แล้วมีหลุดเองมาป่ะ
น่าจะเคยหลุดเองครั้งหนึ่งเจ้าค่ะ
กี่ครั้งครั้งเดียว
สันนิษฐานว่า1 ครั้งเจ้าค่ะ
ตอนนี้ถามว่าครั้งเดียว
นะคะแต่คือหนูยังไม่แน่ใจ
เพราะเธอก็มาบวช1 วันไอ้หนึ่งคน15 วัน
ก็อยากให้แม่วันสื่อ
ก็ต้องสื่
ใช่เจ้าค่ะ
อก็มาลืนนี่ก็สื่อ
แต่ว่าแม่วันบอกว่าถ้าเราไม่มีเวลาปฏิบัติให้เขา
เธอก็กำหนดเดี๋ยวว่า
ถ้าหนูบอกว่าถ้าปิดเทอม
ลูกเธออายุเท่าไหร่นั้นแบบนี้
ลูกตอนนี้อายุ12แล้วเจ้าค่ะ
ใครดูแลได้บ้างนอกจากเธอ
คือลูกอ่ะหนูดูแลคนเดียวเพราะว่าหนูอยู่ชลบุรีพ่อแม่หนูอยู่ต่างจังหวัดหมด หนูก็ไปอยู่กับลูกที่นู่น
ไม่มีญาติไม่มีอะไรให้ดูแลเลย
ไม่มีเจ้าค่ะเลี้ยงเองคนเดียวเจ้าค่ะ
เพียงเดียว
เลี้ยงเดี่ยวเจ้าค่ะ
มันเธอต้องรอปิดเทอมไหมดีกาปิดเทอมแล้วเธอก็มาสื่ออีกทีหนึ่ง
เจ้าค่ะหนูก็ตั้งใจ
คือพูดง่ายรู้ตัวเลยต้องมาบวชพอปิดเทอมปั๊บมาบวชแล้วสื่อแล้วก็จบไปเลยทีเดียว
เจ้าค่ะแต่คือตอนนี้คือ อยากรู้เรื่องตัวเองที่ตัวเองเป็นอยู่ ใช่ <laughs> อย่างที่คิดไหมเจ้าค่ะหรือว่ามีแฝงมีอะไรมาหลอกลวงหนูไหมหรือว่า
ไม่แล้วเธอนอนหลับป่ะ
นอนหลับก็
เธอว่าเธอปกติป่ะ
คือ หนูไม่อยากคิดไปเองว่าหนูสัมผัสได้หรือไม่สัมผัสได้หรือว่าหนูมีอะไร
ไม่มัน มีโทษหรือมันมีคุณอะไรบ้าง มันเป็นผีเป็นอะไรก็ช่างมันแต่ถ้ามันมาอยู่แล้วเราแข็งแรงเรามีความสุขเรามีเงินมีทองเราได้ทำบุญทำกุศล
คือ
มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันแต่ถ้ามันบอกมันเป็นเทวดาแต่มาอยู่แล้วเราจนเราเจ็บ เรามีแต่ปัญหาอุปสรรค ถึงเป็นเทวดาเราก็ไม่เอาถ้าเผื่อว่าอยู่แล้วเราเดือดร้อน
ก่อนหน้านั้นนะเจ้าค่ะที่ว่าไปปฏิบัติมาทั้งโดนของทั้งโดนคุณไสยทั้งหนูเจอหลายเรื่องเจ้าค่ะ
ไม่นะเวลาเนี่ยชีวิตเธอเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้คือ
ถือว่ามันโอเคเปล่าหรือว่าเธอก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่โอเค
<coughs> ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ ทำอะไรมากก็นิ่งๆเจ้าค่ะแต่
จิตใจสบายเปล่าหรือว่ามันร้อนรนอยู่
จิตใจก็ ช่วงนี้เหมือน รู้ตัวว่าต้องมาปฏิบัติ
รู้ตัวอะไรนะ
หนู
รู้ตัวไปว่าก็ต้องมาปฏิบัติครับ
เพราะว่าหนูสัญญากับ
จริงเอาสิ
ครูบาอาจารย์ไว้ว่าหนูเพิ่งกลับไปทำงานได้3 เดือนแล้วหนูบอกว่าถ้าลูกหนูปิดเทอมหนูจะกลับมาปฏิบัติเพราะว่า
แล้วนี่ครบคนหนยัง
ก็ตามวาระเนี่ยเจ้าค่ะเพราะหนูเพิ่งออกมาจากวัดอัมพวัน ซึ่งเวลาทำงานน่ะหนูก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง
เธอทำอะไรอ่ะ
มัน หนูก็ทำงาน สถานบันเทิงเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
เจ้าค่ะ ก็เลยเหมือนเวลาเราทำงานเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ปฏิบัติเต็มที่ แต่เวลาหนูเดินทางไปแต่ละที่มัน
เธอ เธอต้องตั้งใจปฏิบัติอ่ะไม่งั้นมันจะไม่รอดอ่ะ มันจะสับสนมันมีวิญญาณอื่นเข้าไป วุ่นวายในใจด้วย
ใช่เจ้าค่ะหนูสับสนตัวเองเพราะว่าที่หนูมาคือหนูสับสนในตัวเอง
พอเธอไปอยู่ในที่ที่แบบว่า วิญญาณไม่ดีมันก็อยู่ด้วย วันไหนที่เธอแบบว่าดาวลงมันก็เสียบเธอ
ก็
นี่ก็คือพอเราไม่ได้อยู่วัดนะอยู่วัดเนี่ยไอ้พวก ผีกระจอกผีก็ในนั่นน่ะมันไม่สามารถที่จะ ทะลุทะลวงมาได้แต่ถ้าเธอไปอยู่ในที่ที่มันอโคจรน่ะ
เจ้าค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นที่ที่ของพวกมันไง
ก็วันก่อนนั้นหนูไปทำบุญ มีคนเขาเห็นเหมือนมีเป็นของบรรพบุรุษตามหนูกับแม่
เป็นอะไรนะ
เหมือนบรรพบุรุษเขานับถือผีฟ้าพญาแถนนะเจ้าค่ะ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
แล้วเขาตามแต่ว่าเขาเข้าใกล้หนูไม่ได้ แต่คือเทวดาข้างในอ่ะอนุญาตให้ เขามาอนุโมทนาบุญเฉพาะตอนที่หนูมาปฏิบัติหรือเวลาหนูมาอะไรเงี้ยเขาสามารถมาอนุโมทนาบุญ
แล้วเทวดาในตัวเธอเขาบอกว่าเขาจะ หาชีวิตใหม่ให้เธอป่ะ
เขาท่านบอกว่า
ถ้าบวชแล้ว
ให้หนูเดินทางมาที่นี่เพื่อจะได้รู้ตัวตนตัวเองจะได้รู้ว่าจะต้องดำเนินชีวิตไปในทิศทางไหน ท่านบอกว่าให้จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมันก็ไม่ได้มีคนมาช่วยคิดช่วยทำแล้วหนูอยู่เหมือนอยู่ตัวคนเดียวความรู้สึกหนูอะหลวงพ่อ
เธอนอก ไม่ไปพึ่งใครเลยเวลาเกิดแล้วก็เกิดคนเดียวอยู่แล้วอยู่คิดอะไรมาก
มันเหมือนแบบ หนูอยู่แบบบางทีหนูมีญาติพี่น้องมีพ่อมีแม่ หนูบางทีหนูรู้สึกหนูไม่มีใครเลย
ก็
หนู
นักบำเพ็ญเป็นพระเขาไม่มีใครอยู่แล้ว
รู้สึก
เศร้าใจเพราะว่าไม่รู้หันหน้าไปหาใครนี่ไงพระพุทธเจ้า
บางที ก็ <laughs> เหมือนบางที ทุกวันนี้ที่รอดมาจากจิตที่ มันตกต่ำก็คือเหมือนหนูนั่งคุยคนเดียวอย่างเงี้ย
อย่าไปพูดถึงอดีตเลยไม่มีประโยชน์หรอกเรามีเวลาเรามีบุญที่ได้หายใจปัจจุบันนี้เราก็ทำความดีต่อไป เธออย่าไปนึกไปเปรียบเทียบกับชาวบ้านเขาเลย มันไม่มีประโยชน์หรอกต่างคนก็ตายหมดที่ว่ามันดีกว่าเธอในที่สุดมันก็ตายคนแย่กว่าเธอในที่สุดมันก็ตายเธอก็ตายทุกคนก็ตายอยู่ที่ว่าใครจะทำบุญกุศลมากกว่ากัน ธรรมะธรรมะ อันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อยากให้เธอเดินทางเข้าสู่ทางธรรมใช่ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเลยดีกว่า เชิญเสด็จมาเลย มาบอกร่างนี้เลยต้องการยังไง เสด็จมาเลยเสด็จมาเลย ชีวิตมันจะได้เปิดเส้นทางได้ถูกต้องอ้าว ให้ทำอะไรบอกมาเลย ให้ใช้ชีวิตแบบชาวโลกหรือจะให้เป็นผู้บำเพ็ญเพียร
บอกให้หลวงพ่อบอกเขาให้เขา เริ่มต้นดำเนินชีวิตให้ถูกให้ต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง มาเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วมันก็จะเจริญได้มันจะไปอยู่เส้นทางอื่นมันก็คงจะแบบ มันก็คง เทวดายังช่วยเขาอยู่ใช่ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังดูแลอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเขาเป็นเทพองค์ไหนเป็นพญานาคหรือเปล่า เป็นพญานาคเป็นพญานาค เขาเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องเป็นสามีภรรยาเป็นมเหสีเป็นอะไรกัน เป็นพี่เป็นน้อง
เป็นลูกของข้า
เขาเป็นลูกเหรอ
เป็นลูกครับหลวงพ่อ
อ๋อเป็นลูกของท่านพญานาคราช พญานาคราชมีนามว่าอะไร พญานาคราชมีนามว่าอะไร หรือร่างนี้เขารู้แล้ว เขารู้ไหมร่างนี้
ลางเขาไม่มั่นใจในตัวเอง
ไม่มั่นใจในตัวเอง ต้องการให้เขา ยืนหยัด แล้วก็ต่อสู้ ถึงจะ ไม่เห็น ความมั่นคงแต่ก็จะต้องผ่านไปจนได้ใช่ไหม
เขาขอเวลาทำงาน เขาขอเวลาเลี้ยงดูบุตรเขาขอเวลา ให้ข้า รอ ข้า ยอมให้เขาไปทำงานแต่ข้าขอให้เขามีเวลาปฏิบัติ สวดมนต์นั่งสมาธิ เขาก็ทำบุญแต่เขาไม่ค่อยปฏิบัติธรรมเขาไม่ค่อยถือศีลภาวนา
เราให้เขาถือศีลภาวนา แล้วเดี๋ยวหาช่องทางให้เขาไปทำมาหากินที่ ไม่ต้องมาเป็น ปฏิปักษ์ไม่ต้องมาเป็นเรื่องรำคาญในใจ เปล่าท่าน เขาจะมีคนที่มีบุญมาช่วยเขาหรือเปล่า งั้นก็รอเทพบุตร มาเลี้ยงดูปูเสื่อตามนี้ ให้ภาวนาให้มากที่สุดก็จะเจอดีที่สุดใช่ไหม
เขาขอพร เมื่อเขาพบคนดีๆเข้ามาอุปถัมภ์เขา จะหยุดสัมมาอาชีพของเขา เขาจะสร้างบุญสร้างบารมีตามที่ให้สัจจะวาจาไว้กับข้า
เขาก็ตั้งใจจะมาสร้างบุญสร้างบารมีตามที่ได้ตั้งสัจจะไว้แต่ตอนนี้ปัญหาอุปสรรคเงินทองก็ไม่ราบรื่นใช่ไหม เรียบร้อยจะได้บอกเขาไปอนุโมทนาด้วย สาธุมาแล้ว ท่านพ่อ มาส่งลูกแล้ว ตามนี้